Truth is the first casualty of war.
เอาแล้วครับมา อยู่กับภารกิจต่อไปนะครับผม นะหลังจากได้รับการติดต่อ กลับมานะครับ
But who defines what's true?
ว่า เนี่ยครับกับติดต่อกลับมาฐานเกี่ยวกับภารกิจนะครับ อ่าภารกิจนั้นก็คือใครครับใครติดต่อกลับมาเป็นไปไม่ได้นะครับก็คือกัปตันไพรซ์นั่นเองแต่ว่า ทางด้านของผู้นำ นะครับผู้นำทางด้านของ
It's just a matter of perspective.
นะฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสกับรัสเซียนะผมจำไม่ผิด ได้ทำการคุยหรือตกลงเกี่ยวกับ
The duty of
เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะ เหตุการณ์สงครามครั้งนี้นะครับ ยังไงแล้วผมว่าสงครามครั้งนี้ก็ยังไม่จบง่ายๆครับ โอเคต่อ ที่รัสเซียนะครับเราเป็น Agent นะครับ F R F S O Agent อ่าโอเคเราเป็นบริการ อารักขาประธานาธิบดีของ รัสเซีย
Vasily's waiting for you, Father.
เอาละ
He's expecting an answer from me.
เรารอพ่ออยู่นะ
In one word. I don't like him.
No one does.
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดฉันไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่นะแต่ว่า เรื่องการตกลงแล้วก็พ่อพูดกับเขาว่ายังไงนะ
What will you tell him?
พูดความจริง
He won't.
He has no choice.
พ่อกล้าพูดนะเราไม่มีทางเลือกนี่เพราะเราเป็นนายก จุ๊บ
I'll see you at dinner.
เอาละไว้เจอกันมื้อค่ำแล้วกันนะ โอเค
Mister President. Vasily. Hello, Mister President.
กูต้องยืนตรงนี้ใช่ไหมกูเป็นการ์ดโอเคได้ โอเคกูเป็นการ์ดกูยืนตรงนี้ก็ได้ครับ ก็ได้ โอเคแล้ว อ่ะกูคอมพีทแล้ว
We have only two choices.
ขอดูได้ไหมขอเสือก <laughs> ไม่ได้ครับ
Peace or war. Life or death.
เอาละทุกท่าน
For the sake of our children,
ช้อยใน วันนี้ก็คือ
we must seek peace with the West.
จะยุติสงครามหรือจะทำ สงคราม
Now is not the time to appease our enemies. We destroy our enemies when we make friends with them.
กองกำลังของเขาเยอะไป หมด ถ้าเราทำลายกองกำลังของเขาแล้วก็มันก็เหมือนกันทำลายเพื่อนซึ่งมันต่างกันกะอุ๊ย มีเสียงปืนนี่เกิดขึ้น ชิบหายละ มีปืนนะเฮ้ย อย่านะเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว กูซูมอยู่กูซูมอยู่ เฮ้ยทุกคนหมอบลงแล้ว วันชูอุ้ยอือ เฮ้ย what the fucking เอ้ยยิงยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค เฮ้ยเก็บปืนเอ้ยเครื่องมันเอียง เฮ้ยมีปืนให้เก็บไหมฉันมีปืนเดียวเอง เออ เฮ้ยเอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ เฮ้ยเออเออ เออเครื่องบินลอยอุ้ยอืม เออ เออ เออยังไม่ตายเอออย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้ครับอย่าอย่างนี้ลอยแบบเอ็งเคงคเมโอ้เออ เอ้ยอันไหนตายไปแล้ววะกูยังไม่รู้เลยโอ้โหรัวกลใส่โอ้ยเออ อ๋อเออยิงซ้ำไปซะ อ๋อละ โอ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ยปืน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  ได้ปืนแล้วเว้ย ปาเพื่อน ยิงเพื่อนตัวเองทำไมครับเนี่ย โอเคลุย เพื่อนไหนเนี่ยไป ไม่สู้ไม่เสี่ยงเลยนายเนี่ย เอ้ย เออ เฮ้ยอะไรอะไรใครยิงมาด้านด้านนี้ด้านนี้ครับด้านนี้อะไรครับ โอเคเตรียมปืนโอ้ปืนอะไรวะเนี่ยมันเป็นบล็อกเขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอียงเอียงเอียงขึ้นนะเอียง สาดเลยกูสาดใจเย็นถอยก่อนโอเคไปคนละข้าง เฮ้ยโอ้โหซูมรอซูมรอเลยเอ้ยเอาไม่ตายด้วยนะ อือแทง เฮ้ยข้องคนขับนี่มา reload อะไรเล่า reload อะไร อือโหไม่ตายด้วยแม่งถึกชิปเป่ง อะไรคนละข้าง เฮ้ยอย่าทำอะไรโอ้โหนี่ก็ยิงจัง เฮ้ยรู้นะที่บดี อยู่ผมครับ เฮ้ยเฮ้ย มากหนาวะ โอเค อยู่ผมนะท่าน ท่านปลอดภัยนะครับ โอ้ย เอา ล่วง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตเก็บปืนอื่นนะครับ โอเคเก็บปืนได้ไหมได้เว้ย โหแม็กน้อยสัตว์นะครับไป มาเร็ว โอเคลุยต่อ มีใครเอาวะ เฮ้ยมาแล้วอืม ยิงยากอยู่เนี่ย โอ้ โอ้ยอะไรวะเฮ้ย landing แล้ว landing แล้วชิบหายมอบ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  เอ้ยโชคดี bye bye oh my god ฮู้ ฮู้ฮู้ โอ้ อ้าวประตูประตูเปิดเปิดลอย เฮ้ย ตายเลี้ยว <laughs> ตายเลี้ยว no comment ครับเจอสถานการณ์แบบนี้มันก็ยากลำบาก พอตัวอยู่ โอเค เรายังไหวนะ <coughs>
Come on, Agent Kharkov! We have to find the president!
อ่ะ เราต้องไปแล้ว โอเค โหดูอาการกูด้วยครับ โอเค เดินลงเหรอโอ้โอ้ โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว อย่าถล่มทับหัวกูนะเว้ย เออหล่น โอเค ตอนนี้กำลังมึนๆอยู่ครับ ไปแล้ว ตกทำกลางหิมะแล้วประธานาธิบดีหายไปไหน เฮ้ยใครครับเนี่ย เป็นไรไหมครับ Who are you today เอาละ พร้อมกันนะ แป๊บนึงโอเคมีปืนไหม ใครครับเนี่ยเอาเพื่อนเรา ไปเร็ว โอเคได้ครับเฮ้ยยังมีการต่อสู้กันอยู่ภาคพื้นดินผมขอเก็บปืนนี้แล้วฮะ อ๋อ เดี๋ยววะ อุ้ยเอ้ย บ้าเอ้ย ระวังด้วย โอเคเคลียร์เคลียร์ข้างหน้าเคลียร์ ห่อใครวะ ภาพผมเบลอร์มากครับตอนนี้ โอเควิ่งก่อน ไม่เป็นไรพวก โอเคไหวไหวตอนนี้เกิดการปะทะอยู่ที่ภาคพื้นดิน วิ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดอืมอืม ระเบิดครับระเบิดครับอุ้ยกระเด็น เฮ้ยอะไรโอ้โหด้านข้างก็มา โดนล้อมแล้วกู งานเข้าที่เราเป็ด เฮ้ย ใครเขายิงวะ โอเค cover me cover me เดินมาทำไมครับ เออ เฮ้ยไม่ตายเหรอวะ เฮ้ย โหแล้วปืนนี้แม่งโหลดช้ามากตัวเธอ เฮ้ยไม่ตายด้วยควัก เอ เค มาดีกว่าครับ โหยังถึกอะบอกตรง เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่ง เฮ้ยจะเอ้ยจะโอ้ยแม็กหมด เอาละ เฮ้ยระเบิดระเบิด ระเบิดกูไปแดก ใครให้มึงปามา เออยิง ระเบิดกูไปดีกว่า เออโอเคออกมาเฮ้ยโอ้โหแม็กหมดอะไรเนี่ยโอ้หมึกหมดหมึกหมด เฮ้ยระเบิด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  เออ โอเค เฮ้ยตายโอ้โหไม่ตายตายว่าตายเว้ย โอเค สัตว์ระเบิดไป ใครมันนอนยิง เคี้ยววะเคี้ยวเว้ยเคี้ยวเว้ย โอเคไปเฮียนิดครับจิตจำใส เฮ้ยแอบแอบ เฮ้ยโอ้โห แฟตแบง หนึ่งสองสามไป เออเคลียร์ เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไปไปไปเฮ้ยอืม โอเคไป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  ใครครับเนี่ยอ้าว อาธิบดี เฮ้ยหอมาแล้วครับ ไปแล้วครับขึ้นฮอด่วน เร็วๆท่านครับ เร็วครับให้ว่องเลยครับท่านครับ ขึ้นไปแล้วครับ โอเคมาแล้ว อ่ะ F เออ เออ เฮ้ยมาโคลอบ กาไอ้เฮียอย่ายิงกู เออ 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 เออมานี่เอ้ย เอ้ยอย่าเออ เต็มหัว รู้ไหมว่ากูเป็นใคร ใช่ แล้วรู้ไหมว่ากูต้องการอะไร มึงมันบ้าไปแล้วรัสเซียต้องเปิดสงครามทั่วยุโรป นั่นคือเหตุผล เข้าใจไหมฉันต้องการโค้ด โค้ดเปิดอาวุธนิวเคลียร์นะครับ เอาละความอ่อนแอของคุณ ไปหาตัวผู้หญิงกัน เออ กำลังจะง้างปืนยิงแม่งเลยแม่งยิงสวน